เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ ไม่เห็นอยู่ในสายตา สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตามากที่สุด เป็นฉากที่จัวเฟยจิงในชุดรบราชันพยัคฆ์กำลังสังหารสัตว์อสูรหมีศิลากงเล็บเหล็กหมีศิลากงเล็บเหล็กเป็นทหารอสูรระดับสูง ร่างสูงใหญ่กว่า สาม เมตร แข็งแกร่งทรงพลังสุดเปรียบปาน ทั่วร่างปกคลุมด้วยเกราะกระดูกศิลาขนาดหนัก ถือกำเนิดมาพร้อมพลังอภินิหารตามธรรมชาติ สามารถฝึกปรือเคล็ดวิชาลับสำหรับดูดซับแร่ธาตุจำนวนมาก จากการกลืนกินก้อนหิน เพื่อดึงธาตุโลหะมาใช้ในการขัดเกลากรงเล็บทั้งสี่ของตน หลังจากผ่านไปหลายสิบปีหมีศิลากรงเล็บเหล็กที่เติบโตเต็มวัยจะมีกรงเล็บที่เปล่งประกายวาววับดุจโลหะ เมื่อโคจรปานอสูรจะกลายเป็นดาบเหล็กอันคมกล้ากลุ่มหนึ่ง สามารถฉีกชุดเกราะรบทั่วไปภายในกรงเล็บเดียว แต่ในขณะนี้จัวเฟยจิงกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ขึ้นชื่อว่าเกรียวกราดดุดันชนิดนี้ โดยไม่มีทีท่าว่าจะเพลียงพล้ำแม้แต่น้อย สองมือของมันประสานกับอุ้งเท้าหน้าทั้งสองข้างของหมีศิลากรงเล็บเหล็กอย่างแนบแน่น ประลองพลังกันโดยไม่มีใครยอมใคร ดูผิวเผินราวกับรูปปั้นหินที่แข็งทื่อสองตัว แต่หากสังเกตจากสีหน้าที่ทอแววเจ็บปวดเล็กน้อยของหมีศิลากรงเล็บเหล็ก จะสามารถบอกได้ถึงพลังรุนแรงที่แฝงอยู่ในอุ้งมือของจัวเฟยจิง แกรก หลังจากประลองกำลังโดยไร้เสียงกว่า สิบ วินาที อุ้มเท้าเหล็กกล้าของหมีศิลากรงเล็บเหล็ก พลันถูกบีบจนแหลกเละ เลอะเลือนในชั่วพริบตา ระเบิดหมอกโลหิตสองกลุ่มออกมาอย่างกระทันหัน มิหนำซ้ำ แขนทั้งสองข้างก็หักเสมอข้อศอก เผยให้เห็นกระดูกที่แตกละเอียดอย่างน่าหวาดเสียว หมีศิลากรงเล็บเหล็กแผดคำรามดังสนั่นปานฟ้าร้อง อ้าปากกว้าง เผยให้เห็นคมเขี้ยวยาวเฝือย โถมเข้าขย้ำสุดแรงโกรธแค้น จัวเฟยจิงก็ไม่หลบหลีก เพียงย่อกายลงเล็กน้อย ลดไหล่ครั้งหนึ่ง เก็บศอกพับแขน พุ่งกระแทกสวนอย่างหักโหม บุ้ม ไม่เห็นว่ามันจะออกแรงสักเท่าใด แต่อากาศกลับระเบิดด้วยคลื่นกระแทกอันเกรี้ยวกราด พร้อมกับเสียงดังสนั่นลั่นโลก ราวกับว่ารถไฟผลึกวิเศษความเร็วสูงสองขบวน พุ่งชนกันอย่างถนัดถนี เกราะ กระดูกศิลาของหมีศิลากรงเล็บเหล็ก ถูกกระแทกแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง คลื่นพลังปานวิ่งผ่านไปทั่วร่าง จากนั้นระเบิดออกทางด้านหลัง ทิ้งโพรงใหญ่อันน่ากลัวไว้บนแผ่นหลังของมัน ในการปะทะเพียงครั้งเดียวหมีศิลากรงเล็บเหล็กร่างยักษ์ก็กระเด็นลิ้วออกไปกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตร นอนแขนกลางขากลางอยู่บนพื้นไม่กระดิกแม้แต่น้อย หน้าอกยุบจนลึกลงไปอย่างน่าสยดสยอง แต่หากมองดูให้ดีจะเห็นว่าจากเกราะศิลาไปจนถึงเลือดเนื้อจากกระดูกอกไปถึงอวัยวะภายในทั้งหมดล้วนถูกบดขยี้จนแหลกเละเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนแทบแยกไม่ออกส่วนในภาพที่สองจัวเฟยจิงกำลังเผชิญหน้ากับตะข่ายรังแมงมุมสีแดงเข้มขนาดใหญ่รังแมงมุมชนิดนี้สร้างจากใยแมงมุมตะข่ายเพลิงไม่เพียงแต่ยุ่นเหนียวแข็งแกร่งสุดเปรียบปานแต่ยังมีน้ำหนักเบามากมันจะเต้นพลิ้วไปตามลมบัดเดี๋ยวขยายใหญ่บัดเดี๋ยวหดแคบลงราวกับเส้นหนวดจำนวนมากขอเพียงเกาะติดกับร่างกายก็จะยิ่งรัดแน่นและบาดลึกมากขึ้นเรื่อยๆพิษร้ายที่มีฤทธิ์กัดกร่อนซึ่งอยู่ภายในเส้นใยสามารถกร่อนสลายวัสดุโลหะผสมได้มากกว่าร้อยชนิดแม้ว่าผู้บำเพ็ญตนจะมีสังขารร่างกายอันแข็งแกร่งแต่หากกระทบถูกพิษร้ายชนิดนี้จะกลายเป็นดำคล้ำในทันทีราวกับถูกเปลวไฟแผดเผาก็ไม่ปานนี่จึงเป็นที่มาของชื่อแมงมุมตะข่ายเพลิงในสนามทดสอบแห่งนั้นมีลมพัดแรงมากใยแมงมุมตะข่ายเพลิงนับไม่ถ้วนสะบัดพลิ้วสเปะสปะอยู่ท่ามกลางสายลมช่องว่างระหว่างใยแมงมุมแปรเปลี่ยนไม่แน่นอนไม่อาจคาดเดาได้แม้แต่น้อยจั่วเฟยจิงย่อกายลงกระแสอากาศสีส้มเก้าสายระเบิดออกมาจากด้านหลังของชุดรบราชันพยัคฆ์ร่างของมันเปลี่ยนเป็นลำแสงสายหนึ่งพุ่งตรงเข้าสู่กลุ่มใยแมงมุมดุจสายฟ้าฟาดด้วยการเคลื่อนไหวมุมแคบที่ทั้งรวดเร็วและช่ำชองชุดรบราชันพยัคฆ์ผิวผ่านตะข่ายใยแมงมุมที่ปรอนแปรไม่แน่นอนซึ่งมีรัศมีครอบคลุมกว่าร้อยเมตรภายในสามวินาที บนชุดเกราะไม่มีร่องรอยการกัดกร่อนของพิษใยแมงมุมแม้แต่รอยเดียวตาข่ายใยแมงมุมที่ถูกทิ้งไว้ด้านหลังยังคงสภาพสมบูรณ์เหมือนในตอนแรกเริ่มไม่มีเส้นใยแม้สักเส้นเดียวที่จะถูกกระแสลมจากการเคลื่อนไหวพัดจนขาดไปเนื่องจากเป็นชุดต้นแบบรุ่นทดสอบราชันพยัคฆ์ยังไม่ได้ติดตั้งอาวุธบนร่างไม่มีอาวุธวิเศษแม้แต่ชิ้นเดียวดังนั้นการทดสอบเหล่านี้เพียงแสดงให้เห็นความสามารถสามด้านพลังความเร็วและความคล่องตัวแต่ภาพการต่อสู้จริงเพียงสองฉากนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้นักข่าวทุกคนต้องนิ่งขึงตะลึงงันกันไปนาน แม้แต่เหล่ายอดฝีมือนักหลอมสร้างฝ่ายรากหญ้าของวิทยาลัยการสงครามตาห่วงยังมีสีหน้าเคร่งขรึมตึงเครียดไม่มีผู้ใดกล่าววาจาเป็นเวลานานทุกคนล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญแม้จะได้ชมดูเพียงเท่านี้แต่ย่อมสามารถบอกได้ถึงประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมของชุดรบราชันพยัคฆ์หลีเหยากำหมัดแน่นจนเล็บแทบจิกลึกเข้าไปในฝ่ามือแน่นอนว่าชุดรบราชันพยัคฆ์แข็งแกร่งอย่างน่าตระหนกแต่จั่วเฟยจิงที่สามารถควบคุมชุดรบราชันพยัคฆ์อย่างเป็นธรรมชาติราวกับมือเท้าของตนเองทั้งร่างแผ่ซ่านกลิ่นอายสภาวะของจอมราชันไร้ผู้ต้านออกมายิ่งกระตุ้นความคิดต่อสู้ของหลีเหยาอย่างเต็มที่ นี่คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าหลงเชียนเยี่ย แข็งแกร่งกว่าเยี่ยเยียนสื่อและคนอื่นๆที่มันเคยพบเจอในค่ายฝึกฟ้าคำรนนับสิบเท่า เป็นยอดคู่ต่อสู้ที่ควรค่าให้มันเผาผลาญจิตวิญญาณจนถึงขีดสุด และทุ่มเทกำลังทั้งหมดเข้าพิชิตให้จงได้ ชุดรบราชันพยัคฆ์ยังอยู่ในขั้นทดลอง ข้อมูลหลักส่วนมากยังคงถูกปกปิดเอาไว้ หลังจากฉายภาพของกระบวนการหลอมสร้างชุดต้นแบบอีกไม่กี่ฉาก งานแถลงข่าวก็ดำเนินมาถึงช่วงท้าย ช่วงการตอบถามอย่างอิสระสำหรับนักข่าว บรรดานักข่าวที่กลัวว่าโลกจะไม่วุ่นวายพอ รีบยิงคำถามที่เห็นได้ชัดว่าไม่มีเจตนาดี อย่างที่ทุกท่านทราบกันดี เพื่อแย่งชิงคำสั่งซื้อขนาดใหญ่สำหรับชุดรบผลึกวิเศษมาตรฐานรุ่นแรกของกองทัพสหพันธ์ซิงเหยา ค่ายสำนักและมหาวิทยาลัยหลายแห่งกำลังเร่งพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากเช่นกัน แต่มหาวิทยาลัยเซินไห่และสำนักเกราะทองเป็นเจ้าแรกที่ประสบความสำเร็จในการสร้างชุดต้นแบบสำหรับทดลอง ไม่ทราบบอกได้หรือไม่ ในความเห็นของพวกท่านยังมีขุมกำลังใดที่อาจจะกลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของพวกท่านได้ นี่เป็นคำถามที่อ่อนไหวอย่างยิ่ง ผู้นำระดับสูงของทั้งสองฝ่าย พากันรีรอลังเล ไม่ยินดีที่จะแสดงความคิดเห็นโดยไม่ยั้งคิด ไม่เช่นนั้นอาจนำซึ่งการกระทบกระทั่งกับฝ่ายอื่นๆโดยไม่จำเป็น ในท้ายที่สุดเป็นจัวเฟยจริง หยิบอุปกรณ์ขยายเสียงผลึกวิเศษขึ้นจ่อปาก กล่าวด้วยรอยยิ้มสดใส ชุดรบราชันพยัคฆ์ของเราสร้างขึ้นด้วยความพิเศษไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน ดังนั้นเราไม่ถือว่าขุมกำลังใดเป็นคู่แข่งของพวกเรา หากต้องเปรียบเทียบเรามักจะนำชุดรบผลึกวิเศษระดับสูงกว่าที่ไม่ใช่รุ่นผลิตจำนวนมากมาเป็นคู่ต่อสู้จำลองของราชันพยัคฆ์เสมอ อย่างไรก็ตาม เพื่อติดตามกระแสการวิจัยและพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากในปัจจุบัน พวกเราเองก็ได้ศึกษาดูชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากของมหาวิทยาลัยและสำนักใหญ่หลายแห่งเช่นกัน พบว่าชุดรบเหล่านี้ล้วนมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากของมหาวิทยาลัยซิงหวินได้ยินมาว่า เดินไปในแนวทางแห่งความคล่องแคล่วว่องไวเหนือผู้ใด ถึงกับยินยอมสละอาวุธหนักและชุดเกราะหนักทั้งหมด เพื่อที่จะได้รับความเร็วและความคล่องตัวที่สูงล้ำเป็นพิเศษ หากชุดรบนี้ประสบความสำเร็จในการหลอมสร้าง เชื่อว่าจะสามารถเป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับชุดรบราชันพยัคฆ์แม้ว่าจะไม่ตรงกับความต้องการของกองกำลังหลัก แต่ก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งสำหรับหน่วยสอดแนมของเรา ยังมีสำนักกระบี่เงาปีศาจ สำนักกระบี่ยักษ์ และพรรคกระบี่นางแอนเหิน สามสำนักเซียนกระบี่ที่ยิ่งใหญ่ของสหพันธ์ ชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก ที่พวกมันร่วมกันพัฒนาขึ้น ฟังว่าได้ละทิ้งความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดโดยสิ้นเชิง เปลี่ยนเป็นเสริมสร้างพลังรบในการโจมตีระยะไกลจนถึงขีดสุด เรียกได้ว่าเป็นคลังแสงกระบี่บินเดินได้เสียมากกว่าที่จะเป็นชุดรบผลึกวิเศษ แนวคิดการออกแบบนี้ ได้แต่บอกว่าเลิศพิสดารไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน หากประสบความสำเร็จในการหลอมสร้างจริงๆ แม้แต่ข้าเองก็ไม่อาจประเมินพลังทำลายล้างของมันในสนามรบได้ แน่นอนว่าชุดรบผลึกวิเศษทั้งสองนี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องจับตามองต่อไปเช่นกัน นักข่าวอีกคนยกมือขึ้นถามว่า วิทยาลัยการสงครามต้าฮวงเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของสหพันธ์ที่เริ่มวิจัยและพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก ซึ่งสามารถสืบย้อนได้ตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แม้ว่าในปีก่อนหน้านี้พวกมันจะประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าพวกมันได้สั่งสมประสบการณ์อันมีค่ามากมาย มีความเป็นไปได้ว่าจะสามารถเปิดตัวชุดรบผลึกวิเศษที่มีราคาย่อมเยาเป็นพิเศษ ท่านว่าชุดรบผลึกวิเศษนี้จะสามารถเป็นคู่แข่งกับชุดรบราชันพยัคฆ์ได้หรือไม่ วิทยาลัยการสงครามต้าฮวง จัวเฟยจิงงงงันวูบ จากนั้นกล่าวอย่างขบขันเล็กน้อย ขออภัยด้วย เวลาและพลังงานของเรามีจำกัดยิ่ง เราไม่ทราบความคืบหน้าของพวกมันเลย ดังนั้นไม่มีอะไรที่จะบอกได้ ผู้สื่อข่าวหลายคนยังคงต้องการถามคำถามอีกมากมาย แต่ซูเปอร์โนวาเจียงเซินชิงเข้ามาหยิบฉวยอุปกรณ์ขยายเสียงผลึกวิเศษ แล้วกล่าวอย่างเฉยชาว่า สหายนักข่าวที่รักทุกท่าน งานแถลงข่าวครั้งแรกของชุดรบราชันพยัคฆ์ขอให้จบลงเพียงเท่านี้ เราต้องรีบทำการทดสอบในระยะถัดไป คาดว่าต่อไปจะมีการบรรยายสรุปทุกเดือน เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบความคืบหน้าของชุดรบราชันพยัคฆ์เป็นระยะ ดังนั้นหากท่านยังมีคำถามใดโปรดทิ้งไว้สำหรับการแถลงข่าวครั้งหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมา แล้วงานแถลงข่าวก็จบลงภายใต้เสียงอึกทึกครึกครื้นของนักข่าวเช่นนี้เอง จนกระทั่งหน้าจอภาพมายาดับมืดลง หลี่เหยาและทีมงานโครงการกระดูกทมิฬยังคงจมอยู่ในความรู้สึกอันซับซ้อน ไม่อาจปลุกปลอบความคิดกล่าววาจาได้ พวกมันทั้งตกตะลึง ละอายแก่ใจและเขวงขวาง ตกตะลึงในความแข็งแกร่งสุดยอดของชุดรบราชันพยัคฆ์ ละอายใจในความคืบหน้าอันเหลือเชื่อ ของโครงการกระดูกทมิฬและเคว้งคว้างเพราะว่าในสายตาของมหาวิทยาลัยเซินไห่ไม่เคยแม้แต่จะเหลือบแลพวกมันด้วยซ้ำ ทุกคน ทุกคน มีเพียงหยวนหมานชิวซึ่งเปรียบประดุจแม่ทัพใหญ่ของพวกมันที่หนักแน่นมั่นคงดุจหินผาไม่มีความสถานสะเทือนอันใดให้เห็นเพียงแต่ใบหน้าที่มันที่มักจะลื่นเริงอยู่เป็นนิจกลับกลายเป็นเคร่งขรึมจริงจังอยู่บ้างดวงตาทอประกายด้วยความมุ่งมั่นใช้นิ้วเคาะเบาๆบนโต๊ะพลางกล่าวอย่างเยือกเย็น ในเมื่อดูกันจบแล้ว ผู้ใดสังเกตเห็นข้อบกพร่องทั้งสองประการของชุดรบราชันพยัคฆ์บ้าง ข้อบกพร่องสองประการทุกคนหันไปมองหน้ากันอย่างงุนงงขณะที่พวกมันถูกชุดรบราชันพยัคฆ์ขู่ขวัญจนแทบอุจจาระปัสสาวะลาดหยวนหมานชิวกลับค้นพบข้อบกพร่องสองประการของราชันพยัคฆ์ตนนั้นผู้เชี่ยวชาญที่รับผิดชอบด้านบัญชีและต้นทุนอดกล่าวไม่ได้ หัวหน้าหยวนข้อบกพร่องแรกของชุดรบราชันพยัคฆ์ก็เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาตั้งแต่แรกนั่นคือต้นทุนสูงเกินไปอย่างไรก็ตามหากประสิทธิภาพขั้นสุดท้ายของมันบรรลุถึงระดับชั้นเท่าที่แสดงให้เห็นในตอนนี้ราคาต้นทุนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะยอมรับไม่ได้หากศึกใหญ่ระหว่างสหพันธ์ซิงเหยากับภพอสูรโลหิตระเบิดขึ้นจริงๆกองทัพจะยินยอมจ่ายค่าตอบแทนทุกอย่างโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใด ถูกต้องศาสตราจารย์อีกคนหนึ่งพยักหน้าเห็นพ้องขอเพียงสามารถหลอมสร้างได้ในปริมาณมากเกรงว่าเรื่องเงินทุนจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หากชุดรบกระดูกทมิฬเรามีต้นทุนต่ำแต่ในการต่อสู้จริงกลับถูกชุดรบราชันพยัคฆ์บดขยี้อย่างสมบูรณ์ข้าว่ากองทัพจะไม่มีวันเลือกเราอย่างแน่นอน หยวนหมานชิวเค้นเสียงเย้ยหยันกล่าวว่า นี่ก็คือสิ่งที่ข้าอยากจะบอกข้อบกพร่องที่สองของชุดรบราชันพยัคฆ์ เราล้วนทราบกันดีว่าการสังเคราะห์สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเทียมเป็นสิ่งที่ทุกมหาวิทยาลัยและทุกสำนักมุ่งมั่นค้นคว้ากันมานานปีที่โจเฟยจิงกล่าวว่ามหาวิทยาลัยเซินไห่ทุ่มเททรัพยากรและแรงกายแรงใจค้นคว้ามาตลอดหลายร้อยปีก็ไม่ใช่เรื่องโกหกตอนที่ข้ายังอยู่ในมหาวิทยาลัยเซินไห่ก็เคยมีส่วนร่วมในโครงการที่เกี่ยวข้องเช่นกัน แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้เองหลังจากค้นคว้าวิจัยกันมานานหลายร้อยปียังไม่มีความคืบหน้ามากนักแต่ภายในช่วงหกเดือนมานี้พวกมันกลับก้าวหน้าจนสามารถสังเคราะห์สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเทียมสำหรับใช้กับชุดรบผลึกวิเศษได้มากกว่าสี่สิบชนิดในคราวเดียว นี่ไม่ใช่บังเอิญเกินไปหน่อยหรือ เราศาสตราจารย์ตะลึงงัน หัวหน้าหยวน ท่านกำลังจะบอกว่ามหาวิทยาลัยเสินไห่โปปดมดเท็จอย่างนั้นหรือ หรือว่าสมบัติสังเคราะห์เหล่านั้นไม่มีอยู่จริง ข้าไม่ได้กล่าวหนักถึงเพียงนั้น ยวนหมานชิวสั่นศีรษะ คำโปปดมดเท็จเช่นนี้เป็นเรื่องใหญ่เกินไป ถึงอย่างไรความหมาย จะอย่างไรชุดรบผลึกวิเศษต้องผลิตเป็นจำนวนมาก หากท้ายที่สุดแล้ว มหาวิทยาลัยเสินไห่ไม่อาจสงเคราะห์สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินจำนวนมากได้จริง ใหญ่ไม่ใช่เท่ากับรัดคอตัวเองจนตาย นามแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนักหลอมสร้างของพวกมันมีแต่จะพังพินาศไปเอง โดยที่พวกเราไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ตามการคาดเดาของข้า สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินสังเคราะห์เหล่านี้เป็นของจริง เพียงแต่ยังไม่สมบูรณ์ เต็มที่พวกมันยังต้องติดปัญหาที่ไม่อาจแก้ไขอีกเป็นจำนวนมาก จำเป็นต้องลองผิดลองถูกต่อไป ดังนั้นมหาวิทยาลัยเสินไห่จึงยังไม่เคยประกาศความสำเร็จในเรื่องนี้มาก่อน แต่ในยามนี้เวลาแทบจะไม่มีแล้ว พวกมันจำเป็นต้องไล่เป็ดขึ้นเกาะคอน ได้แต่นำวิทยาการที่ยังไม่สมบูรณ์ออกมานำเสนอก่อนเท่านั้น รวบรวมสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเทียมที่ยังไม่สมบูรณ์จำนวนมากเข้าด้วยกัน แม้ว่าจะสามารถประกอบเป็นชุดรบผลึกวิเศษอันทรงพลังได้ แต่เชื่อว่าในด้านความเสถียรและอัตราการทำงานผิดพลาดจะต้องเป็นปัญหาใหญ่ของพวกมันไม่ผิดแน่